Hi everyone สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับอาจารย์ Ratchanok Chuchit อีกครั้งนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาในรูปแบบของการแนะนำการทำข้อสอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของการเรียนบล็อกที่ สี่ แล้วเนาะ ซึ่งนักศึกษาก็จะต้องทำการทดสอบย่อยครั้งที่ สอง นะคะ เพื่อเป็นการเก็บคะแนนเนาะเป็นการเก็บคะแนนในความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะ ซึ่งนะคะเนื้อหาที่เราจะออกในรายวิชา English for Business ก็คือในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับงานธุรกิจนั้นนะคะ มันก็คือหัวข้อในเรื่องของ business meeting นะคะ คือการประชุมในเชิงธุรกิจกับ business document นะคะ ก็คือเอกสารทางธุรกิจนั่นเองใช่ไหมคะ การประชุมเชิงธุรกิจเป็นอย่างไร เอกสารทางธุรกิจเป็นอย่างไร นักศึกษาสามารถไปอ่านทบทวนในหนังสือ หรือกลับไปดูคลิปเดิมที่อาจารย์ได้ส่งให้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ที่สำคัญนะคะนักศึกษาเวลาทำข้อสอบเราจะต้องเขียนทั้งโจทย์และคำตอบให้ชัดเจนนะคะ และการถ่ายภาพนะคะ เน้นย้ำเรื่องการถ่ายภาพ ถ่ายภาพให้มันชัดเจนนะคะนักศึกษา และอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองลงไปในตัวข้อสอบด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่เขียนชื่อเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้เนาะว่าข้อสอบนั้นเป็นของใครนะคะ และทำข้อสอบด้วยความตั้งใจนะคะทำข้อสอบด้วยความตั้งใจและสุดความสามารถของตัวเองเนาะขอให้โชคดีกับการทำข้อสอบครั้งนี้ค่ะ Good luck for your exam. Bye bye.